สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสองพลัง นั่นคือพลังเงาของโมเรียและก็อีกหนึ่งพลังเนี่ย นั่นคือความสามารถในการคืนชีพของบุ๊กซึ่งในตอนนี้มันเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะว่าหลังจากนี้พวกเขาทั้งสองคนเนี่ยจะได้มีการใช้ความสามารถพลังผลปีศาจในการคอมโบกันและก็ต่อสู้ในศึกสงครามครั้งสุดท้ายหลังจากนี้หรือไม่ เพราะว่าก็อย่างที่เราเห็นกันนะว่าจากคำทำนายของพาเทคาเล่เนี่ยพวกลูฟี่เนี่ยจะได้ต่อสู้ปีศาจขนาดยักษ์ในศึกการต่อสู้หลังจากนี้ตามคำทำนายที่ได้มีการบอกไว้ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นก็เลยน่าสนใจนะว่าในศึกสุดท้ายเนี่ยแต่ละคนนั้นจะมีความสามารถใหม่และก็พลังใหม่เพื่อใช้ในการต่อสู้กับปีศาจขนาดยักษ์ในตอนนั้นหรือเปล่านะฮะ โดยที่เราก็จะได้เห็นนะว่าในตอนนั้นในตอนที่พวกลูฟี่ได้มีการต่อสู้กับปีศาจขนาดยักษ์เนี่ยฝั่งลูฟี่เนี่ยก็จะมีกองทัพและพันธมิตรมากมายที่ช่วยเหลือเขาในการต่อสู้ในครั้งนั้นและก่อนหน้านี้เรื่องราวเกี่ยวหน้าปกตอนเนี่ยมันก็ได้มีการเปิดเผยและก็เฉลยเรื่องราวบางอย่างเกี่ยวกับป้ายหลุมศพฮีโร่บางคนซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเราก็จะได้เห็นนะว่าป้ายหลุมศพอันนั้นมันคือป้ายหลุมศพของโคสกิโมเรียซึ่งเขานั้นเป็นฮีโร่ที่เคยช่วยวาโนะในอดีตซึ่งก็แน่นอนนะว่าโคสกิโมเรียเนี่ยเขานั้นก็น่าจะเป็นเก็กโคโมเรียอยู่แล้วเพราะว่าเราก็จะได้เห็นกันนะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยโมเรียเนี่ยก็ได้มีการต่อสู้กับไคโดที่วาโนะ ซึ่งในตอนนั้นโมเรียเนี่ยก็ได้พ่ายแพ้ไปก็เลยทำให้เรื่องราวพวกนี้นะฮะมันลงล็อกกับพอดีนะว่าเก็กโคโมเรียเนี่ยเขานั้นก็น่าจะเป็นโคสกิโมเรียที่ได้มีการเปลี่ยนชื่อเพื่อปิดบังตัวตนเขาเท่านั้นและนี่ก็เลยกลายเป็นประเด็นนะว่าถ้าเกิดเก็กโคโมเรียเขานั้นเป็นหนึ่งในสมาชิกตระกูลโคสกิของวาโนะ นั่นก็จะหมายความว่าหลังจากนี้ก็จะมีโอกาสสูงมากที่โมเรียเนี่ยจะได้เข้าร่วมกับพวกลูฟี่ในฐานะตระกูลโคสกิเพราะว่าก็แน่นอนนะว่าตระกูลโคสกิและก็วาโนะพวกเขานั้นเฝ้ารอจอบานั้นกลับมาแล้วก็เตรียมเปิดประเทศแล้วใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นก็แน่นอนนะว่าตระกูลโคสกิและก็วาโนะ พวกเขาเนี่ยก็ต้องเข้าร่วมการต่อสู้ในศึกสุดท้ายที่พวกลูฟี่นั้นจะได้ต่อสู้ปีศาจขนาดยักษ์และการปูเรื่องราวเกี่ยวกับอดีตของโมเรียของจาโนดะมันก็น่าจะเป็นการปูเรื่องราวไปสู่การต่อสู้ในครั้งนั้น และด้วยความสามารถของโมเรียเนี่ยมันก็น่าจะมีประโยชน์ต่อพวกลูฟี่ในศึกการต่อสู้ในครั้งนั้นแน่นอนนะฮะ เพราะว่าหลายคนก็น่าจะคิดนะว่าถ้าเกิดโมเรียเนี่ยเข้าร่วมการต่อสู้กับพวกลูฟี่ในครั้งนั้นมันจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับลูฟี่ในร่างไนท์แมร์ที่ได้มีการกลับมาอีกครั้งหรือไม่ แต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจนั่นคือเรื่องราวเกี่ยวกับโมเรียและก็ความสามารถของบุ๊กที่ว่ามันเนี่ยอาจจะได้มีการเชื่อมโยงความสามารถพลังผลปีศาจในศึกการต่อสู้ในครั้งนั้นซึ่งเราก็จะได้เห็นนะว่าความสามารถโมเรียเนี่ยมันคือความสามารถของเงาที่ทำให้ซอมบี้ในขยับตัวได้ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นก็แน่นอนนะว่าถ้าเกิดโมเรียเข้าร่วมกับพวกลูฟี่เขาเนี่ยก็ต้องนำกองทัพซอมบี้เข้าร่วมการต่อสู้ในครั้งนั้นแน่นอนใช่ไหมฮะ แล้วก็อย่างที่เราเคยเห็นกันนะว่าโมเรียเนี่ยเขานั้นชอบนำคนระดับตำนานมาสร้างเป็นซอมบี้เพราะว่าถ้าเกิดซอมบี้เนี่ยมีร่างกายที่แข็งแกร่งมันก็จะสามารถทำให้เงาที่แข็งแกร่งเนี่ยแสดงพลังและความสามารถได้ดีมากขึ้นไปด้วย ส่วนทางด้านบูในตอนนี้ความสามารถและก็พลังผลปีศาจของเขาเนี่ยมันคือความสามารถในการคืนชีพใช่ไหมฮะแต่ว่าเราก็ยังไม่รู้นะว่าความสามารถในการคืนชีพของบูเนี่ยถ้าเกิดว่าพลังผลปีศาจของเขานั้นตื่นขึ้นมาเนี่ยบูเนี่ยจะมีความสามารถและก็พลังแบบไหนในตอนนั้นเพราะว่าก็ลองคิดดูนะว่าถ้าเกิดว่าบูเนี่ยความสามารถในการคืนชีพของเขานั้นตื่นขึ้นมา บวกกับฉายาของเขาที่ถูกเรียกว่าโซคิงอะไรแบบนี้เนี่ยในตอนนั้นที่ความสามารถของบุ๊กนั้นตื่นขึ้นมันจะทำให้บุ๊กเนี่ยมีความสามารถในการปลุกชีพคนตายและมันเนี่ยจะทำให้เขานั้นเรียกวิญญาณของเหล่าตำนานในอดีตเพื่อมาช่วยบุ๊กในการต่อสู้อะไรแบบนี้หรือไม่ ซึ่งก็แน่นอนนะว่าถ้าเกิดว่าบุ๊กเขานั้นจะปลุกคนตายเพื่อมาช่วยในการต่อสู้เนี่ยมันก็จะมีเรื่องน่าสนใจสามอย่างที่ไม่น่าจะเป็นไปได้นะฮะ โดยที่เรื่องแรกนั่นคือบุ๊กเขานั้นจะได้มีการใช้วิญญาณในการต่อสู้ทั้งแบบนั้นหรือไม่นั่นคือรูปแบบที่สองเนี่ยนั่นก็คือการที่บุ๊กเขานั้นเรียกวิญญาณพวกนั้นมาต่อสู้ในฐานะกระดูกซึ่งมันอาจจะเป็นร่างกระดูกเหมือนกับบุ๊กอะไรแบบนี้ และอย่างที่สามนั่นคือเรื่องราวที่บุ๊กเนี่ยเขานั้นสามารถเรียกวิญญาณมาได้เหมือนกับแบบแรกได้ก็จริงนะฮะแต่ว่าวิญญาณระดับตำนานพวกนั้นเนี่ยพวกเขานั้นกลับไม่มีร่างกายเพื่อใช้ในการต่อสู้อะไรแบบนี้ แต่ว่าก็ได้บังเอิญที่แกโคโมเรียเนี่ยดันชอบใช้ร่างกายของคนระดับตำนานนั้นมาทำเป็นซอมบี้มันก็เลยเกิดเรื่องราวที่น่าสนใจขึ้นมานะว่าจากความบังเอิญพวกนี้เนี่ยมันจะทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ว่าซอมบี้คนระดับตำนานของโมเรียกับบุ๊กที่เป็นโซคิงที่มีความสามารถพลังผลปีศาจที่มันตื่นขึ้น ในตอนนั้นมันจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นหรือเปล่านะบุ๊กเนี่ยจะใช้ร่างกายซอมบี้ของคนระดับตำนานแล้วก็ใช้จิตวิญญาณของคนระดับตำนานคนนั้นเพื่อใช้ในการคืนชีพชั่วคราวให้กับคนระดับตำนานคนนั้นหรือไม่ เพราะว่าการที่มีร่างกายและจิตวิญญาณตรงกันเนี่ยมันก็น่าสนใจนะว่าความสามารถในการคืนชีพของบุ๊กที่มันตื่นขึ้นมันจะทำให้เขาในปลุกชีพคนตายเพื่อมาช่วยในการต่อสู้อะไรแบบนี้ได้หรือเปล่า เพราะว่ามันก็จะมีคนระดับตำนานมากมายนะฮะที่มันจะว้าวมากถ้าเกิดพวกเขานั้นได้มีการกลับมาอีกครั้ง ตัวอย่างก็เช่นกลุ่มลองและก็ซีเบในอดีต หนวดขาวที่ได้มีการตายไปก่อนหน้านี้และไหนจะยังมีโรเจอร์ที่เป็นราชาโจรสลัดอะไรแบบนี้ด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นนี่ก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะว่าถ้าเกิดบุ๊กเขานั้นความสามารถผลปีศาจตื่นขึ้นกับโมเรียที่ใช้ร่างกายคนระดับตำนานเข้าช่วยเหลือลูฟี่ในศึกการต่อสู้หลังจากนี้เนี่ย ในตอนนั้นจะมี combo พิเศษที่บุ๊กและก็โมเรียนะฮะได้ใช้ร่วมกันในการปลุกชีพคนระดับตำนานเพื่อมาเข้าร่วมในศึกการต่อสู้ในครั้งนั้นด้วยหรือเปล่ายังไงเรื่องราวพวกนี้เราก็ต้องมารอลุ้นแล้วก็รอดูกันต่อไปนะฮะ โอเคเลยนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยแล้วก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราสวัสดีพอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ